สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับศาสนาบาไฮ ซึ่งว่ากันว่าเป็นศาสนาใหม่ล่าสุดเลยทีเดียว แต่ปัจจุบันนี้ได้แพร่ขยายไปอย่างกว้างขวาง จนมีศาสนิกชนอยู่เกือบทั่วโลก ซึ่งความเป็นมาของศาสนานี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และในวันนี้เราจึงขอนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับศาสนาที่ชื่อบาไฮกันครับ คำว่าบาไฮมาจากคำว่าบาฮาแปลว่าแสงสว่าง เป็นชื่อที่ตั้งตามนามของศาสดาก็คือพระบาฮาอูลา ซึ่งแปลว่าแสงสว่างของพระเจ้า ศาสนานี้เกิดขึ้นในประเทศเปอร์เซียหรืออิหร่าน เมื่อราวค.ศ. 1863 โดยคิดตามปีที่พระบาฮาอูลาได้ประกาศรับรองตัวเองเป็นศาสดาพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ตามที่พระบอบผู้มาก่อนได้ทำนายไว้ ว่ากันว่าศาสนาบาไฮเกิดขึ้นในยุคที่ศาสนิกชนของศาสนาอิสลาม คริสต์และโซโรอัสเตอร์มีปัญหาต่อกันอย่างรุนแรง จนพระบ๊อบนะครับทนเห็นสภาพเลวร้ายนั้นไม่ไหว จึงได้ครุ่นคิดที่จะหามาตรการมาประนีประนอมให้ศาสนิกชนของทั้งสามศาสนาหันมาสามัคคีปรองดองกัน จึงเป็นเหตุให้เกิดศาสนาบาไฮขึ้นมา เพื่อนำสันติสุขคืนมาให้กับเพื่อนร่วมชาตินอกจากนี้ยังมีจุดหมายกว้างไกลออกไปจนถึงการขจัดความขัดแย้งในระหว่างศาสนาต่างๆทั่วโลกอีกด้วย บุคคลสำคัญที่มีบทบาทต่อการก่อตั้งศาสนาบาไฮมีอยู่4ท่านนะครับ ก็คือพระบ๊อบเป็นผู้บุกเบิกเริ่มต้น พระบาฮาอูลาเป็นศาสดาองค์แรก พระอับดุลบาฮาเป็นศาสดาองค์ที่2และเป็นบุคคลที่ทำให้ศาสนาบาไฮเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด และพระโชกิเอฟเฟนดีเป็นศาสดาองค์สุดท้าย พระบ๊อบกล่าวกันว่ากำเนิดของศาสนาบาไฮเริ่มต้นขึ้นจากท่านนั่นเอง เกิดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม ค.ศ. 1819 ที่เมืองชีราส ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่าน ท่านเป็นผู้เปิดทางและตระเตรียมประชาชนสำหรับการมาของพระบาฮาอูลา แต่ว่านะครับศาสนิกชนของศาสนาบาไฮก็ยังคงถือกันว่าหรือยอมรับว่าพระบ๊อบเป็นศาสดาท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับ และคัมภีร์บายัน ซึ่งเป็นการเปิดเผยศาสนาของพระบ๊อบก็นับเป็นคัมภีร์สำคัญของศาสนาบาไฮด้วยนะครับคำว่าบ๊อบในภาษาอาหรับมีความหมายว่าประตู และหน้าที่ของพระบ๊อบก็คือการเตรียมคนที่จะยอมรับศาสดาของศาสนาบาไฮที่จะมาบังเกิดในอนาคตอันใกล้นั่นเอง เมื่ออายุได้ 25 ปีนะครับ พระบ๊อบท่านอ้างว่าเป็นศาสดาพยากรณ์ที่พระเจ้าส่งมาเพื่อประกาศให้ชาวโลกทราบถึงการมาของศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ และท่านก็ได้เปลี่ยนนามเสียใหม่ให้สอดคล้องกับการประกาศศาสนาของท่านว่าบ๊อบอุดดิน แปลว่าประตูแห่งความเชื่อ ระยะแรกนะครับ ผู้คนต่างชื่นชมต่อการประกาศศาสนาของพระบ๊อบ และเชื่อว่าพระบ๊อบเป็นอิหม่ามผู้ยิ่งใหญ่ จะมาทำให้ศาสนาอิสลามเจริญรุ่งเรือง แต่คำสอนที่พระบ๊อบประกาศกลับผิดไปจากหลักการของศาสนาอิสลามมากขึ้น ถึงขนาดจะใช้คัมภีร์ใหม่มาแทนคัมภีร์อัลกุรอาน ผลก็คือพระบ๊อบถูกจับประหารชีวิต มีคำกล่าวเชิงปาฏิหาริย์ว่านะครับ พระบ๊อบถูกยิงเป้า2ครั้ง ครั้งแรกพระองค์นั้นกล่าวในที่คุมขังก่อนประหารว่าจะขอคุยกับบุคคลที่ชื่อว่าซียิดฮุสเซนให้จบก่อน แต่ทหารไม่ฟังจึงเอาตัวไป พระบ๊อบถูกทหารรุมยิง พร้อมกับสาวกคนหนึ่งที่พร้อมตายกับท่านนะครับ ปรากฏว่าพระบ๊อบนั้นหายไป เหลือแต่สาวกของพระองค์ที่ยืนอยู่หลักประหารโดยที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ จากนั้นพวกเขาก็ค้นหาพระบ๊อบด้วยความแตกตื่น จนที่สุดก็พบว่าพระองค์นั้นนั่งอยู่ในห้องขังเดิม และกำลังสนทนากับซียิดฮุสเซนต่อให้จบ หลังจากนั้นท่านก็กล่าวว่าเราเสร็จการสนทนากับซียิดฮุสเซนแล้ว ตอนนี้เจ้าสามารถทำตามที่ตั้งใจไว้ได้ จากนั้นท่านก็ถูกนำไปประหารอีกรอบ คราวนี้อกของพระบ๊อบและลูกศิษย์นะครับพรุนไปด้วยกระสุน และร่างของทั้งสองก็แหลกเป็นชิ้นๆ เว้นแต่ใบหน้าที่เสียโฉมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ศพของพระบ๊อบนะครับถูกนำมาฝังไว้บนภูเขาคาเมล ในเมืองไฮฟา ประเทศอิสราเอล พระบ๊อบก่อตั้งศาสนาบาบี ซึ่งมีช่วงเวลาสั้นๆเพียง 9 ปี และทรงเป็นผู้เบิกทางให้แก่การเสด็จมาของพระบาฮาอูลา ผู้ก่อตั้งศาสนาบาไฮ ซึ่งทั้งศาสนาบาบี และศาสนาบาไฮ ถือว่าเป็นศาสนาเดียวกัน พระบาฮาอูลา ประวัติพระบาฮาอูลา กล่าวว่านะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ราวค.ศ. 1817 ณ กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน เมื่อพระบ๊อบสิ้นชีวิตแล้วนะครับ พระบาฮาอูลา ก็ได้รับช่วงดำเนินการสื่อสารเผยแพร่ของศาสนาต่อไป ศาสนาบาไฮในช่วงสมัยของพระบาฮาอูลาเจริญเติบโตอย่างช้าๆ เพราะว่ามีอุปสรรคมากมายในการเผยแพร่ ก็คือท่านทำการเผยแผ่ศาสนาในขณะที่ถูกคุมขังในเรือนจำ ซึ่งทำได้เพียงการเขียนหนังสือเท่านั้น อีกทั้งยังถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏต่อศาสนาดั้งเดิมอีกด้วย จึงเป็นภาพพจน์ที่ทำให้คนทั่วไปไม่พอใจและขัดขวาง ซึ่งก็นับเป็นอุปสรรคอย่างมาก และแม้เมื่อพระบาฮาอูลานะครับจะพ้นโทษจากการจำคุกแล้วและออกมาเผยแพร่ศาสนา แต่ก็ไม่สู้ได้ผลนัก พระองค์จึงได้มีการเดินทางไปยังกรุงคอนสแตนติโนเปิลเพื่อทำการประกาศพันธกิจของท่าน จนต่อมาก็ถูกจองจำอีกที่อัคคา กล่าวกันว่าพระองค์ได้รับความทุกข์ทรมานภายในคุกที่หฤโหดที่สุด แต่เมื่อออกจากคุกพระองค์ก็ไม่ย่อท้อที่จะเผยแพร่ศาสนาต่อไป จนกระทั่งพระบาฮาอูลาถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ราวค.ศ.
1892 รวมอายุ 75 ปี ในตำรากล่าวว่า 9 เดือนก่อนที่จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ตามที่พระอับดุลบาฮาเป็นพยาน พระบาฮาอูลาทรงเอ่ยความปรารถนาที่จะจากโลกนี้ไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นที่ประจักษ์มากยิ่งขึ้นจากน้ำเสียงของพระองค์ที่กล่าวต่อบรรดาผู้ที่มาเข้าพบว่าชีวิตบนโลกนี้ของพระองค์ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ในที่สุดวิญญาณของพระองค์ได้รับการปลดปล่อยจากความเหนื่อยยากของชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และเหินขึ้นไปสู่อาณาจักรอื่นๆของพระองค์ที่ดวงตาของประชาชนแห่งชื่อเสียงเรียงนามไม่เคยได้เห็น และหญิงรับใช้ที่เรืองรองในชุดขาวได้ร่ำร้องให้พระองค์รีบมา ดังที่พระองค์เองพรรณนาไว้ในโรเฮโรยา ธรรมจารึกแห่งความฝัน ศพของท่านนะครับถูกฝังไว้ที่เมืองบาจี ศาสนิกชนของศาสนาบาไฮก่อสร้างสถูปและตกแต่งสถานที่ฝังศพของท่าน และกลายมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งศาสนิกชนของศาสนาบาไฮผู้แสวงบุญจากทั่วโลกจะเดินทางมาเยือนสถูปนี้ ในฐานะที่ท่านเป็นศาสดาของศาสนาบาไฮอย่างเป็นทางการนั่นเอง พระอับดุลบาฮา ประวัติของพระอับดุลบาฮานั้น กล่าวว่าท่านเกิดที่กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน ในวันที่ 23 พฤษภาคม ราวค.ศ. 1844 คำว่าอับดุลบาฮา แปลว่าผู้รับใช้พระเจ้า ท่านเป็นบุตรชายคนโตของท่านบาฮาอูลานั่นเอง พระอับดุลบาฮาได้รับการแต่งตั้งจากพระบาฮาอูลาเพื่อให้เป็นศาสดาสืบต่อแทน กล่าวกันว่าในยุคสมัยของพระองค์นั้น ศาสนาบาไฮเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก และเมื่อราวค.ศ. 1911 ท่านก็ได้เดินทางไปเผยแพร่ศาสนายังยุโรปและอเมริกาอีกด้วย และท่านก็ได้รับการสถาปนานะครับเป็นเซอร์ ซึ่งเป็นตำแหน่งขุนนางของอังกฤษเมื่อราวค.ศ. 1920 เพราะการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในช่วงสงคราม ตลอดช่วงเวลานะครับที่ท่านเป็นผู้นำทางศาสนานั้นนะครับ ศาสนาบาไฮมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรุ่งโรจน์ทีเดียว มีการสร้างวัดบาไฮเป็นแห่งแรกของโลกที่เมืองอิสคาแบต มีการก่อตั้งโรงเรียน วิทยาลัย และธรรมสภานะครับ นอกจากนี้ยังมีการก่อตั้งชุมชนบาไฮขึ้นในที่ต่างๆ เช่น ตุรกี อิหร่าน อียิปต์ อินเดีย พม่า ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และเยอรมนี เป็นต้นนะครับ รวมๆแล้วประมาณ 35 ประเทศ หลังจากที่ประกาศศาสนาอย่างรุ่งเรืองแล้ว ท่านอับดุลบาฮา ก็ได้ถึงแก่สัญกรรมเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน ราวค.ศ. 1921 รวมอายุได้ 77 ปี พระศพของท่านถูกฝังอยู่บนภูเขาคาเมล ในเมืองไฮฟาประเทศอิสราเอล กล่าวกันว่าอยู่ทางขวาถัดจากหลุมศพของพระบ๊อบ พระโชกิเอฟเฟนดีท่านเกิดเมื่อราวค.ศ. 1867 โดยเป็นหลานคนโตนะครับของพระอับดุลบาฮาศาสนาบาไฮในสมัยของพระโชกิเอฟเฟนดีเจริญรุ่งเรืองและแผ่ขยายไปยังประเทศต่างๆยิ่งกว่าสมัยของศาสดาองค์ก่อนๆเพราะชาวโลกได้ทราบถึงศาสนาบาไฮบ้างแล้วจากการวางรากฐานของศาสดาองค์ก่อนๆนั่นเองอีกทั้งพระโชกิก็ได้รับการศึกษาสูงโดยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษท่านได้เขียนจดหมายถึง 50,000 ฉบับมีทั้งภาษาอังกฤษอาหรับิกและเปอร์เซีย ส่งไปยังประเทศต่างๆจนกลายเป็นคัมภีร์คำสอนของศาสนาบาไฮเริ่มต้นยุคแห่งการก่อสร้างระบบนั่นเองจากการวางรากฐานของศาสนาบาไฮอย่างเป็นระบบระเบียบท่านก็ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ค.ศ. 1957 รวมอายุได้ 90 ปีศพของท่านถูกฝังอยู่ที่สุสานเกรทนอร์เทิร์นในกรุงลอนดอนเนื่องจากพระโซกิเอฟเฟนดีไม่ได้แต่งตั้งใครในการสืบทอดตำแหน่งศาสดาจึงทำให้ระบบสืบทอดตำแหน่งผู้นำศาสดาได้สิ้นสุดลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในด้านคัมภีร์ของศาสนาบาไฮนั้นมีหลายเล่มนะครับเพราะถือคำสอนของศาสดาบาไฮทุกองค์ครับเป็นคัมภีร์ของศาสนาทั้งสิ้นแต่ที่ได้รับความสำคัญมากก็คือคำสอนของพระบาฮาอูลาได้แก่คัมภีร์กิตาบีอัคคัสประกอบด้วยหลักคำสอนเกี่ยวกับหลักปฏิบัติต่างๆของผู้นับถือศาสนาเช่นการสวดมนต์การถือศีลอด 19 วันการร่วมฉลองบุญทุกต้นเดือนการดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขและสามัคคีการให้การศึกษาแก่บุตรหลานและการงดเว้นอบายมุขเป็นต้นนะครับศาสนาบาไฮถือว่าคัมภีร์เล่มนี้เป็นคัมภีร์สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพราะนอกจากจะเป็นนิพนธ์ของพระบาฮาอูลาแล้วท่านยังได้ประทับตราประจำตัวของท่านไว้อีกด้วย 2. คัมภีร์วจนะที่ซ่อนเร้นเป็นคัมภีร์ที่มีหลักคำสอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์และความจริงพื้นฐานของศาสนาต่างๆ 3. คัมภีร์หุบผาทั้ง 7 และทั้ง 4 เป็นคัมภีร์ว่าด้วยวิวัฒนาการของมนุษย์ 4. คัมภีร์อีกันบางครั้งเรียกว่าคัมภีร์แห่งความมั่นใจเนื้อหาของคัมภีร์เล่มนี้เป็นการอธิบายคำสอนที่ยากและซับซ้อนมากของปรัชญาในคัมภีร์เก่าๆและมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระศาสดาที่พระเจ้าส่งมายังโลกมนุษย์เป็นคราวๆอีกด้วย หลักคำสอนที่สำคัญเบื้องต้นของศาสนาบาไฮมีอยู่ 3 ประการก็คือ 1. ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพระผู้เป็นเจ้าศาสนาบาไฮนะครับเชื่อว่าพระเจ้ามีองค์เดียวเท่านั้นแต่มีชื่อเรียกหลากหลายออกไปเพราะขึ้นอยู่กับสภาพท้องถิ่นของแต่ละชาติแต่ละภาษาแต่โดยลักษณะที่แท้จริงแล้วพระเจ้าเป็นสัจธรรมที่เที่ยงแท้มีอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาลและเป็นอยู่ตลอดกาลเป็นนามธรรมที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยภาษาจึงไม่สามารถมองเห็นหรือเข้าใจพระองค์ได้นอกจากอาศัยศาสดาต่างๆซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่ได้รับการคัดเลือกแล้ววิธีการเดียวที่มนุษย์จะรู้จักพระเจ้าได้ก็คือปฏิบัติตามคำของศาสดาที่พระเจ้านั้นส่งมา 2. ศาสนาทั้งปวงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เนื่องจากศาสนาบาไฮมีกำเนิดมาจากความพยายามที่จะประสานความแตกแยกระหว่างคริสต์อิสลามและโซโรอัสเตอร์ จึงมีหลักคำสอนว่าศาสนาต่างๆมาจากที่เดียวกันก็คือพระเจ้า ดังนั้นคำสอนของศาสดาทั้งหลายจึงมาจากแหล่งความรู้อันศักดิ์สิทธิ์อันเดียวกัน และมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกันก็คือ การสอนให้มนุษย์เป็นคนดีและมีความรักกัน ดังนั้นศาสนาทั้งปวงจึงเป็นหนึ่งเดียวกันกับศาสนาบาไฮ 3. ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของมนุษยชาติ ศาสนาบาไฮเชื่อว่ามนุษย์เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน มนุษยชาตินั้นล้วนเป็นพี่น้องกัน เพราะมาจากพระเจ้าองค์เดียวกัน ดังนั้นมนุษย์ทุกคนจึงมีศักดิ์ศรีเท่ากัน ชายและหญิงมีสถานะเท่าเทียมกัน ดังที่พระบาฮาอูลากล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายเปรียบเหมือนใบไม้จากต้นไม้เดียวกัน ศาสนาบาไฮนะครับมีความเชื่อว่าสวรรค์และนรกเป็นสภาวะมากกว่าจะเป็นสถานที่ มนุษย์สามารถอยู่ในสวรรค์หรือนรกได้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สวรรค์ก็คือสภาวะอันประเสริฐที่ได้ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้า และบรรลุโดยการเชื่อฟังพระประสงค์ของพระองค์ ส่วนนรกก็คือการอยู่ห่างไกลจากพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งผลที่ตามมาก็คือความทุกข์และสิ้นหวัง ศาสนาบาไฮนะครับเชื่อว่าเมื่อคนตายแล้ว วิญญาณหาได้ตายตามร่างกายไปไม่วิญญาณเป็นอมตะและจะรอการพิพากษาในวันสิ้นโลก จากนั้นก็จะขึ้นสวรรค์หรือนรกตามกรรมที่ทำไว้ต่อไป ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ซึ่งเป็นความสุขอันนิรันดร์ก็คือการได้ไปอยู่สวรรค์กับพระผู้เป็นเจ้าชั่วนิรันดร์ เพราะชีวิตที่เกิดมาโลกนี้นะครับมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะ จากนั้นก็จะไปอยู่ในนรกหรือสวรรค์ก็ตามกรรมที่ทำไว้นั่นเอง ศาสนาบาไฮนะครับมีการทำรูปสัญลักษณ์ไว้เป็น2แบบ 1 ก็คือคำว่ายาบาฮาอูลาภาเขียนตามแบบภาษาอาหรับมีความหมายว่าข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงความรุ่งโรจน์เหนือความรุ่งโรจน์ 2 ก็คือสัญลักษณ์ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ เส้นบนหมายถึงภพของพระเจ้า เส้นกลางหมายถึงพระศาสดา และเส้นล่างหมายถึงภพของมนุษย์ ส่วนเส้นแนวดิ่งหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สืบจากพระเจ้าผ่านมาทางศาสดาเพื่อนำพระประสงค์ของพระองค์มาให้มนุษย์ทราบ ส่วนดาวสองดวงบ่งบอกว่าในยุคนี้มีพระศาสดาคือพระบ๊อบและพระบาฮาอูลา นอกจากนี้ก็มีพิธีกรรมต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งทางเราไม่ขอนำมาเล่าก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากและมีรายละเอียดยิ่งเยอะไปอีกนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ศึกษาด้วยตนเองก็แล้วกันนะครับผม ศาสนาบาไฮนะครับนับตั้งแต่พระโชกิเอฟเฟนดีถึงแก่กรรมนะครับระบบสืบตำแหน่งก็สิ้นสุดลงนะครับชาวบาไฮจึงได้จัดตั้งองค์กรมาบริหารศาสนาขึ้นเมื่อราวค.ศ.
1963 แบ่งเป็น 3 ระดับจากต่ำไปหาสูงก็คือ 1. ธรรมสภาท้องถิ่น 2. ธรรมสภาแห่งชาติ และ 3. ธรรมสภายุติธรรมสากลตามลำดับ ศาสนาบาไฮในปัจจุบันนะครับมีศาสนิกชนอยู่เกือบทั่วโลก ซึ่งโดยประมาณ 10 ล้านคน มีธรรมสภาแห่งชาติไม่น้อยกว่า 148 แห่ง มีธรรมสภาท้องถิ่นไม่น้อยกว่า 30,304 แห่ง และมีการแปลคัมภีร์ศาสนาบาไฮออกเป็นภาษาต่างๆ ไม่น้อยกว่า 756 ภาษานะครับ โดยเฉพาะในอเมริกามีสำนักสาขาอยู่ทุกรัฐเลยทีเดียว แม้ในประเทศไทยเองนะครับก็มีสาขาอยู่นะครับผมตามทัศนะทั่วไปนะครับมีคำกล่าวว่าศาสนาบาไฮถือว่าแยกตัวออกมาจากนิกายชีอะห์ซึ่งเป็นนิกายหนึ่งของศาสนาอิสลามนะครับแต่ศาสนิกชนของบาไฮนั้นถือว่าศาสนาบาไฮนั้นเป็นศาสนาอิสระไม่ขึ้นอยู่กับศาสนาใด เพราะว่าศาสนาบาไฮก็มีศาสดา มีหลักคำสอน มีคัมภีร์ศาสนา มีหลักปฏิบัติ มีประเพณี วัฒนธรรม และมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาของตนเองด้วยนะครับ จนได้ทำเรื่องเสนอให้องค์การสหประชาชาติ รับรองว่าเป็นศาสนาอิสระศาสนาหนึ่งของโลก เมื่อราวค.ศ. 1947 ซึ่งทางองค์การนะครับก็ได้รับรองสถานะดังกล่าวที่เสนอมา เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของศาสนาบาไฮที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ นับเป็นศาสนาใหม่เลยทีเดียวนะครับผม ก็หวังว่าเรื่องนี้จะพอมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ